คลิปนี้นะครับก็จะเป็นอนุพันธ์ของฟังก์ชันตรีโกณมิติผกผัน ตรีโกณผมทำไปแล้ว อันนี้เป็นตรีโกณผกผันบ้าง อันดับแรกเลยคุณต้องจำสูตรให้ได้ด้วยความเข้าใจ 1. ผม diff arc sin u by dx ตัวนี้จะได้เป็น 1 ส่วน square root 1 ลบ u กำลัง 2 du by dx นี่นะ สูตรจะจำไม่ค่อยยากหรอก 2. คุณ diff arc cos by dx นะ arc cos u มันเหมือน arc sin เลย เพียงแค่มันติดลบให้แค่นั้นเองนะจำไม่ยากเลย du by dx 3. คุณ diff arctan u คุณจะได้เป็น 1 ส่วน 1 บวก u กำลัง 2 du by dx ไม่มีรูทนะ เป็น1บวก1 1บวก u กำลัง 2 สังเกตมันเป็น co-function กันนั่นแหละ ตัวนี้เห็นนะ sin กับ cos ก็คือ cosine 4 ผม diff cot arc cot u d by dx นะ เหมือนกับ arc tan เลย เป็น 1 ส่วนเนี่ย1บวก u กำลัง 2 du by dx เหมือนกันเพียงแต่ว่ามันติดลบแค่นั้นเองนี่ดูมันเป็นคู่กันอยู่โอเคนะ ทีนี้ตัวต่อไป ผม diff arc sec u by dx หลักการของมันก็คือ 1 ส่วน absolute u square root u กำลัง 2 ลบ 1 du by dx นี่นะ คุณต้องจำให้ได้นะ ส่วนตัวสุดท้ายตัวนี้ sec ก็ต้องมี cosec เหมือนกับ sec นี่แหละ diff arc cosec u เหมือนกับตัวนี้เลยเพียงแต่ติดลบแค่นั้นเอง absolute u กำลัง 2 ลบ 1 du by dx หลักสังเกตก็คล้ายๆกันเลย สังเกตว่า diff คุณ diff arc c อ่ะ เห็นนะ ถ้าคุณ diff arc c เนี่ย arc c ทั้งหลายเนี่ย arc c เนี่ย arc c จะมีค่าเป็นลบเสมอ ที่คุณเห็นนะ และมันก็จะเป็นคู่กัน sin จะคู่กับ cos tan จะคู่กับ cot sec จะคู่กับ cosec และผมมีอะไรให้นิดนึง ผมก็เคยบอกไปบ้างแล้วนะ เนี่ยไซน์ชื่อจริงมันคือตัวเนี้ย มันเป็น co-function กับ cosine tan มาจากคำว่า tangent ที่แปลว่าเส้นสัมผัสอะ มันเป็น co-function กับ cotangent ก็คือ cot นั่นแหละเนี่ย tan กับ cot เนี่ย sin กับ cos เนี่ย sec secant เนี่ย sec เป็น co-function กับ cosecant cosec C A N T นี่นะลักษณะของมัน เดี๋ยวทีนี้จะพิสูจน์สักตัวหนึ่งก็ได้ให้ดูหลักการจำเช่นว่า diff arc sin เนี่ย สมมุติผมบอกว่า ไซน์ ให้คุณมีความเข้าใจก่อนนะ โน้ตนะ อย่าเพิ่งพิสูจน์ เอาแค่ว่า arc sin เนี่ย ไอ้ไซน์กำลังลบ1เนี่ย x มันไม่เท่ากับ 1 ส่วน sin x นะ หลายคนตรงเนี้ยมั่วตัวเลย มั่วตัวหมดนะ หลายคนมองให้กำลังลบ1มัน1ส่วน sin ไม่ใช่นะ อันเนี้ยความหมายของมันของตัวเนี้ย เนี่ยมันคือ arc sin เขาขอยกเว้นไว้ตัวหนึ่งเนี่ย arc sin x เนี่ยคือ sin กำลังลบ1ส่วน 1 ส่วน sin คุณมีเอกลักษณ์ของมันอยู่แล้ว นั่นคือ cosec x นี่คือสิ่งสำคัญนะ ส่วนตัวอื่นคุณจะทำอะไรใช้ได้จัดเต็มเนี่ย sin กำลังลบ 5x เนี่ยแหละนี่คือ 1 ส่วน sin กำลัง 5x ใช่ ขอยกเว้นกำลังลบ1ไว้ตัวหนึ่งก่อน กระดานเต็มแล้ว เดี๋ยวพิสูจน์เล็กๆให้ดูนิดนึง ทีนี้ผมจะพิสูจน์ให้ดูนะนิดนึง สำหรับ diff arc sin เนี่ย arc sin u เนี่ย by dx เนี่ยทำไมเท่ากับ 1 ส่วน square root 1 ลบ u กำลัง 2 du by dx นี่ผมพิสูจน์เล็กๆให้ดูนะนิดนึง กำหนดก่อนเลยผมให้ เอาง่ายๆ เอาแค่เป็น อะไรดี sin u เนี่ย เท่ากับ sin y อ่ะ โอเคเนาะ ผม diff นะ คุณก็ diff ไปดิ diff u by dx เนี่ย เท่ากับอะไร diff sin y by dx เพื่อเป็นการไม่เปลืองบรรทัด diff sin คุณก็รู้อยู่แล้วได้ cos y แล้วก็ dy by dx โอเคนะ แล้วคุณเอา cos y ตรงเนี้ย เอามาหารข้างล่างแค่นั้นเอง 1 ส่วน cos y du by dx เท่ากับ dy by dx สิ่งที่น่าคิดคุณเบรกตรงนี้ไว้ก่อน หลักการของมันก็คือว่า จากตัวนี้นี่ u เท่ากับ sin y เพราะฉะนั้น arc sin u เนี่ยเท่ากับ y อันนี้คือคุณกำลัง diff arc sin อยู่นะ แล้วยังไม่พอคุณวาดสามเหลี่ยมสิ เขาบอกว่า u เท่ากับ sin y ใช่ไหม นี่คือมุม y u คือเนี่ย sin y เท่ากับ u ส่วน 1 sin ก็คือข้ามฉาก ข้ามฉาก ตัวนี้ก็พีทาโกรัสหามา 1กำลัง2ลบ u กำลัง2รูทปืดจบ นี่ละ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณได้ cos y มีค่าเท่าไหร่ ชิดฉาก เนี่ย1ลบ u กำลัง2ส่วน 1 ผมขี้เกียจเขียนนะก็คือตัวเดิมมาแหละ นี่ u นี่ y อันนี้ u ขอโทษ เพราะฉะนั้นนะ คุณดูจากตัวนี้ เอามาเทียบเนี่ยผมลากลงมา 1 ส่วนคุณดู cos y นี่คือ square root 1ลบ u กำลัง2 du by dx ใส่ไปเหมือนเดิม เท่ากับ dy ไอ y คืออะไร y ก็คือ นี่ arc sin u นี่นี่เอง เพราะฉะนั้นสรุปแล้วว่า diff arc sin u ของคุณเนี่ยจะเท่ากับ 1 ส่วน square root 1ลบ u กำลัง2 du by dx นี่พิสูจน์เล็กๆนะ เอาเก็บไปคิดดูไม่ทันไม่เป็นไร แต่อยากให้รู้ไว้นิดนึงแค่นั้นเอง จบละ